เห็นเขานิยมกัน ว่ามันเป็น โมเดิร์น เออมันโมเดิร์นอย่างไรสำหรับสีลอฟ ก็จะลอง ลอฟดูนะเพราะว่า ได้ ทำไปที่ อุทยานธรรมวังวิโมกข์แล้วยังไม่เป็นที่น่าประทับใจ <laughs> ก็คือมันยังไม่ ไม่ได้ออกมาดั่งใจว่าลอฟมันเป็นอย่างไร ตัวนี้ก็ มา ทำที่ ห้องน้ำที่ทำใหม่ ดูว่าจะออกมาเป็นลอฟกับเขาไหม เพราะว่าสีมันเป็นสีลอฟ มันจะออกมาลอฟหรือไม่ลอฟก็ ก็เรียกว่าลอฟเอาก็แล้วกัน มันแปลว่าอะไรหรือว่าทำไมเขาจึงเรียกว่าลอฟก็ไม่รู้กับเขาละ แต่เห็นเขาทำ มันออกมาก็เป็นโมเดิร์นดี โมเดิร์นอย่างไรก็ไม่รู้ได้ยินแต่เขาว่ามาก็ว่าตาม ไม่มีใครทำให้เราก็ทำเองเลย <laughs> เออ อ่ะ นี่ก็ คอยดูว่ามันจะออกมา อ่า เป็นลอฟหรือเปล่า ก็ได้ ล้อชีวิตอยู่เรื่อยๆนะว่าความถนัด ถ้าเป็นเรื่องของ Sound Engineer หรือว่าเป็นเรื่องของจิวเวลรี่เป็นเรื่องของ การอ่านหนังสือหนังหา การสวดมนต์ <coughs> นั่นคือความปรารถนาหรือว่างานที่คิดว่าจะทำ ในการ รีมิก เทปของครูบาอาจารย์หรือว่าฝ่ายเสียงของครูบาอาจารย์ นำมารีมิกประกอบภาพ ที่เขาเรียกว่าคลิปทำคลิปสั้น ลงเพื่อการเผยแผ่ แต่ว่างานที่ได้ทำจริงๆก็ กลับกลายมาเป็นงานอิฐหินปูนทราย เอา เรียนรู้กันไปโบราณท่านว่าไว้ รู้ไว้ใช่ว่าไปใส่บาตรแบกหาม มันไม่ใช่กิจหรอกและก็ไม่ใช่หน้าที่ แต่ว่าก็มีความจำเป็น <laughs> บางเรื่องก็ต้องแลกเอา เมื่อเลือกไม่ได้ก็ต้องแลกอย่างที่ว่านี่แหละเอา คอยดูว่ามันจะออกมาเป็นลอฟไหม